สวัสดีครับ ผมต๋อปากน้ำครับ เวลานี้ เราก็มาพบกันอีกทีนะครับ ใน ตอนที่ สิบเจ็ด อยู่ในตำราพูดได้นะครับ ซึ่งเป็นตอนต่อไปเรื่อยๆ วันนี้วันนี้เราก็จะมาอธิบายลักษณะของ การเดิน ม้าขวาเหตุผลทำไมมันถึงเต็มรูป นะครับขวาเจอขวาแล้วมันเต็มรูปเรา ไม่มีโอกาสชิงและฉวยหรือพยายามจะหาทางชิงและฉวยได้ตลอดนะครับแต่ก่อนอื่น เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ ซับสไครบ์ ติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับเพราะกดกระดิ่งเนี่ย ถ้าท่านติดตามโดยการกดกระดิ่งเนี่ยเวลาคลิปออกมาเนี่ยมันจะไปแจ้งเตือนให้ท่านได้รู้ว่าอ๋อคลิปใหม่ออกมาแล้วอย่างนี้นะ ครับอย่าลืมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ วันนี้เราก็จะมาอธิบายลักษณะของ ม้าขวา ในขณะที่เจอม้าขวาและ คู่ต่อสู้ เดินได้อย่างถูกต้องพอสมควรทำให้เราชิงและฉวย ไม่ได้ก่อนสิบเอ็ดตาเดิน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็จ้องอยู่นะครับ โอเค หลายๆตอนที่ผ่านมาเนี่ยเราอธิบายไปแล้วว่า เมื่อโอกาสเปิดเราพยายามชิงและฉวย ทีนี้เราก็มาดูลักษณะของทำไมมันถึงเป็นม้าขวาเจอม้าขวานะครับ โอเค ฝ่ายขาวเป็นฝ่ายได้เปรียบนะครับ มันมีหลักการอยู่ว่าพยายาม ในขณะที่เปิดหมากพยายามชิงความได้เปรียบก่อนสิบเอ็ดตาเดิน ถ้าไล่ได้สิบเอ็ดตาเดินแล้วมันมัน ทุกอย่างมันก็จะไหลลื่นออกมาแต่ทีนี้ถ้าเกิดเขาเขารับถูกล่ะอะไรล่ะเราจะหาทางอย่างไหนเราก็มาลองดูนะครับ โอเคเราไม่สนใจคู่ต่อสู้นะครับเรามีเป้าหมายในการเปิดชิงและฉวยโดยเฉพาะสไตล์ผมนะครับผมจะชิงหน้าเบี้ยก่อน ถ้าหน้าเบี้ยได้เปรียบนี่ อะไรมันก็จะตามมาเรื่อย ตัวใหญ่ไหลลื่น สามารถชิงและฉวยได้เปรียบข้าหมากได้นะครับ ลักษณะที่ผ่านมาตอนนี้ยังอยู่ในเคสของม้าขวาอยู่นะครับ เราก็เปิดหมากโจมตีทั้งปีกที่อ่อนแอขุนอยู่ตรงไหนตรงนั้นอ่อนแอ และตรงนี้เราแข็งแกร่งกว่าเพราะเรามีเม็ดนะครับ โจมตีจุดที่คู่สู้อ่อนแอ โอเค พื้นฐาน เปิดเบี้ย เพื่อเป็นเบี้ยเก้า นะครับแล้วดูคู่ต่อสู้ ลักษณะนี้ครับ ถ้ากรณีเดินโคนเนี่ย ถ้าคู่ต่อสู้เดินโคนเนี่ยโอกาสที่เราจะชิงความได้เปรียบปูสามปู ปูสามหรือเล่นกำปูเราก็จะง่ายขึ้น แต่ทีนี้ถ้าโดยธรรมชาติแล้ว กรณีถ้าเราเป็นฝ่ายดำ เราเราเรากลัวไหม เรากลัวกำปูไหมเรากลัวปูสามไหมถ้าไม่กลัวเราก็เดินสร้างความพร้อมไปได้นะครับสีดำนะครับฝ่ายดำแต่ที่ผ่านมาเนี่ย เท่าที่ เท่าที่ประสบการณ์เล่นมาเนี่ย โดยส่วนตัวแล้วถ้าได้ปูสามหรือก้ามปูแล้วรู้สึกว่าฝ่ายดำจะอึดอัดหน่อยนะครับ ทีนี้เขารู้ละหรือเขาไม่รู้ก็แล้วแต่ เขาป้องกันไม่ให้เราปูสามหรือเล่นก้ามปู เช่น เขาเปิดเลยเดินม้า เพราะถ้าเราไปเล่นก้ามปูเนี่ยเราจะเสียหายนะเพราะเราไปเดินเบี้ยริม เพราะว่ามันอยู่ในหลักการและเทคนิคว่าถ้าไม่จำเป็นไม่เดินเบี้ยริมไม่เดินขุนไม่กินเขาก่อน ฉะนั้นถ้าเขาเดินม้ามาแล้วแทนที่เราจะไปปูเพราะคู่ขนานเรายังทำไม่ได้ นะครับ เราก็เลยเดิน คู่ขนาน ถ้าเขาเดินมาเห็นไหมฮะเขามาป้องกันไม่ให้ไม่ให้เราเล่นกำปูเพราะเราเดินเข้าไป เขาเดินตรงนี้ขึ้นมาแล้วเรากินเรือเราจะขาดเขาเลยป้องกันโดยการเดินม้าก่อนเลย พอเราปูคู่ขนานไปเขากลัวเราปูสามหรือกลัวเราเล่นกำปู เขาก็เลยสกัดด้วยตัวนี้ นี่ครับที่ผ่านมา แต่ทีนี้ดำรู้ละดำไม่ให้ ดำโดยการเดินม้าก่อน เอ่อพอเราปูคู่ขนานเนี่ย เราปูคู่ขนานแล้วเขาเดินมา โดยโดย โดยการชิงและฉวยข้างต้น เราจะเดินม้าเลยก็ได้ เราจะเดินม้าเลยก็ได้นะครับแต่แต่ มันกลายเป็นว่าใครชำนาญกว่ากัน เพราะว่าถ้าเดินม้าเลย เป็นผมผมก็ยังเดินอยู่นะครับถ้าถ้าเป็นผมอะผมยังเดินม้าอยู่ เดินม้าเลยเนี่ย มันค่อนข้างจะวัดดวงกันละ แต่ถ้าใครสีขาวชำนาญกว่าสีขาวจะได้เปรียบนะครับ ถ้าเราไปเดินม้าก่อนเลย แล้ว เขากินเลย เขาทำลายหน้าเบี้ยเรานะครับเรากิน ค่อนข้างดำเนี่ยจะบังคับเราแต่ด้วยความที่ดำเนี่ยเดินที่หลัง เพราะว่าพอเราเดินม้าขึ้นไปว่าเขากินเลยแล้วเราเอาเบี้ยกินแล้วเขาโดดม้ามา เนี่ยครับ เกมเกมค่อนข้างดำจะบังคับเรา แต่ผมเชื่อว่าทีที่เขาเดินที่หลังเนี่ยเขาอาจจะเสียเปรียบ เพราะว่าเขาไม่พร้อมเขาทำเร็วไป ทีนี้ตรงนี้ทำไงเป็นเกมบังคับหมดแล้วครับเราจะเสียเบี้ยฟรีถ้าเราโดดขึ้นไป ถ้าเราโดดไปกินกับเขาด้วยมันกินไม่ได้อะเราโดดขึ้นไปเขากินแล้วเขาคุ้มครองได้หมดเนี่ย เราโดดขึ้นไปเขากิน แล้วเราไม่สามารถไล่ม้าได้เขามาคุ้มตัวนี้เดี๋ยวก็ไล่เราเท่ากับเราเสียเบี้ยฟรี ฉะนั้น เรารู้อยู่แล้ว มันสามารถเล่นได้นะครับเดินตรงนี้ เราก็เลยแทงสูงเลย เพราะถูกบังคับนะครับถูกบังคับให้แทงสูง เขาก็กินเลย กิน เรากิน เขาโดด เห็นไหมตัวนี้จะเสียละ ถ้าเราไปคุ้มครองตรงนี้เขาแทงเราก่อน เบี้ยตัวนี้ขาด ถ้าเราโดดไปคุ้มตรงนี้เขาแทงนี่เราถอยหลังกลับเบี้ยขาดเป็นรองเบี้ยจวง ฉะนั้น ถึงบอกนะฮะ จังหวะแบบนี้ต้องซ้อมดีๆนะครับซ้อมให้ดีๆ ถ้ากรณีที่เราเดินคู่ขนานไปแล้วเดินม้าเร็วเกินไปมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาถ้าเขากินนะครับ ทีนี้ตรงนี้เราขาดละเราทำไง เราก็ไปเซฟไว้ เกือบจะคุ้มครองได้ละ แต่ที่ผ่านมา แต้มที่ถูกที่สุดนะครับของดำในขณะนี้ที่จะโจมตีเรานะครับเขาเดิน เพื่ออะไรเพื่อมาจับ เขาเดินเรือเพื่อมาจับตรงนี้ตรงนี้จะเสียฟรีแล้ว มันมีอยู่สองมัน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 อยู่ที่เราอะครับอยู่ที่เราเราจะ เราจะเซฟเราจะสู้เราจะบุกยังไงแต่โดยธรรมชาติแล้วที่ ที่ที่เหมาะสมของดำคือเดินแบบนี้ ตอนนี้เขาเดินเรือมาอ้าวตัวปัจจุบันเดินมาไหมวะเดินมาเพื่อจะมาจับกินเพื่อจะอะไร จับกินตรงนี้เราจะขาด ฉะนั้นมันก็มีแต้มอยู่ว่า เราจะเดินโคนก็ได้ ถ้าเขามาจริง เราเอาเรือไปคุ้ม เห็นไหมมันจะทันกันเลยดี ถ้าเขากินเราเราก็กินตัวนี้ถ้าเขากินนั่นเราเอาเรือไปกินถ้าเขามาจับนี่ คุ้มเนี่ยเราได้สูงตรงนั้นแล้วครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ เดินอะไรก็ได้ที่คุ้มครองตัวนี้เพราะเขาทำเราไม่ทัน เนี่ยเขาทำเราไม่ทันนะเราเป็นต่อเบี้ยนาโคนละ เราก็อาจจะเดินม้ามาคุ้มครองหรืออาจจะเดินเรือขึ้นมาอีกทีนึง อะไรเหล่านี้เป็นต้น หุบ ซึ่งประกอบเป็นเป็นเรือมเหสวนก็คือลักษณะนี้ ใช่ไหมฮะ เราทำได้หมดทีนี้เขาติดหมดละ โดยการเราเอาโคนไปคุ้ม แล้วเราก็ลำเลียงตัวหมากขึ้นไปเช่นเดินไปเดินไปไปคุ้มครอง มันคุ้มครองได้หมดแล้วแล้วก็กลับแล้วก็กลับมาเรือก็ทำท่าจะตาย เหล่านี้เป็นต้นเพราะว่าก็ทำเราไม่ทัน นะครับ เนี่ยกรณีเช่นนี้ถ้าเขาเดิน เขาเดินเรือมา เราเล่นแบบนี้ก็ได้นะครับเราคุ้มครองตัวนี้ถ้าเขามาจับจริงเราก็เอาเรือมาคุ้มครองเราได้สูงเบี้ยนาโคนก่อนสิบเอ็ดตาเดิน หรือ มันมีสองวิธี เขาเดินเรือออกมา เราก็สามารถเดินม้ามาได้เลย ถ้าเกิดเขามาจับเราจริงล่ะ นั่นแหละฮะมันเป็นล็อกเลยนะฮะ เราก็โดดไล่เรือ เขาไม่กล้ากินกินเราก็ได้เปรียบข้าหมากละ พอถ้าเขาหุบเข้าไป เรากินลุก ลุกคาด ใช่ไหมเนี่ยเนี่ยนี่คือเหตุผล นี่คือเหตุผล มันแก้ได้สองแบบ ถ้าเขาหุบเรือมา เราก็เดินอย่างนี้ก็ได้ ถ้าเขาเดินมาจับ เราก็เอาเรือไปคุ้มถ้าเขาเดินเราก็เอาโคนคุ้ม เหล่านี้เป็นต้น นะครับนี่คือจุดหนึ่ง เขามาไม่ทันขึ้นอยู่กับว่าเราซ้อมบ่อยๆแล้วเราจะรู้ตำแหน่งนี้เองนะครับว่าควรเดินอะไร แต่ผมชอบมาก ชอบมากก็คือ ถ้าเขาหุบเรือมา ผมนึกชนะเลย ผมก็เลยเดินม้าขึ้นไป แล้วเขามาไม่ได้ละ เขามาปั๊บเราโดดตรงนี้มันโดนลุกคาดหมด แล้วถ้าเกิดเขาเดินเปิดขึ้นมาเราก็เปิดขึ้นมา อย่างนี้ครับเหล่านี้เป็นต้น ก็เลยเดิน เนี่ยฮะบุกเข้าไปบุกเข้าไปเนี่ยเป็นช่องทางนี้อีกแล้ว แล้วแต่เราขึ้นอยู่กับเราจะเล่นยังไงยังไงก็แล้วแต่ นี่ฮะแนวทางมันจะเป็นอย่างนี้ฮะ เขาเดินเบี้ย เราก็เดินเม็ดไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแล้วแต่เขาเขาจะเดินอะไรก็เรื่องของเขา มันจะมาทันกันไปดี นะครับมันจะมาทันกันไปดี ทุกอย่างมันจะไปดีกำหนด เหล่านี้เป็นต้นนะครับโอเค ทีนี้เรามาดูเกมใหม่กันนะครับเกมใหม่จากลักษณะเมื่อกี้นี้ โดยธรรมชาติแล้วอย่างที่ผมพูดโดยเมื่อกี้นี้ มัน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 จะมีได้อย่างเสียอย่างเหตุผลต่างๆก็คือม้าเราไปอยู่ข้างกระดาน แต่ถามว่าได้เปรียบไหมได้เปรียบนิดๆนะครับมันก็ต้องใช้หลักการใครมีหลักการที่แม่นกว่า ก็จะสามารถทำได้เอง คือลำเลียงตัวไป ที่สำคัญก็อย่าให้สูงขาดเท่านั้นเองครับถ้าสูงไม่ขาดนี้ได้เปรียบมากเลยนะครับเพราะว่ามันกลายเป็นรูปแบบไม่ใช่มีล็อกละต่างคนต่างใช้ความคิดเห็นกัน แต่นี้เราก็มาดูใหม่วิธีทำให้อย่างสบายๆค่อนข้างจะควบคุมเกมได้ง่ายกว่าเช่นตอนนี้เราเดิน เพื่อทำเป็นเบี้ยเก้า แล้วเขาเปิดม้ามาก่อนเลย เราก็เลยเป็นคู่ขนาน เหตุผลที่เขาเดินมาแล้วเราเป็นคู่ขนานเขากลัวเราก้ามปูกับปูสามนะครับเขาเลยสกัดไว้ก่อนเลยอ่าเราไปไม่ได้ละอย่างเกมเมื่อกี้เนี้ยเรายกม้ามาแล้วเขากินเราเรากินเขายกม้ามาอะไรม้ามันไปอยู่ข้างกระดาน นี่แหละครับพอเขาเดินมาตรงเนี้ยลักษณะนี้ที่จะควบคุมเกมได้ง่ายและดำเนินต่อไป ค่อนข้างจะ ได้เปรียบง่ายและไม่แพ้นะครับ น่าจะเดินเป็นเบี้ยเก้าก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเขากินเรา เรากิน เขาโดดมาจับ เราไปสูงไม่ได้ละสูงเราเสียฟรีเขากินเราสูงเขากินเขาโดดไปจับกินฟรีนะครับเราถ้าเขาโดดมาอย่างนี้จริงเราก็เลยใช้เม็ดคุ้มอย่างนี้ครับแล้วค่อยดำเนินต่อไป ดีกว่าที่เราจะเอาม้าไปคุ้มข้างกระดานนะครับเพราะว่าม้ามันไปอยู่ข้างกระดานแต่ถ้าเขามาจริงอย่างที่เราพูดลองฝึกกันดูนะครับอ้าวทีนี้เราก็ดู การออกอาวุธอย่างเหมาะสมครับการออกอาวุธอย่างเหมาะสม เราเปิด เขาเดินม้ามาเลย พอเราเดินเขาสกัดเพื่อไม่ให้เราเป็นก้ามปูและปูสาม ทีนี้แทนที่เราจะเดินม้าไปอย่างที่พูดโดยเกมที่แล้วนะครับเดินม้าไปแล้วม้าจะค่อนข้างไปอยู่ข้างกระดานแต่ก็เล่นได้นะครับต้องอยู่ที่การฝึกฝน มันเป็นรูปแบบ ของเก่าอะครับ แต่พวกเรามองข้ามหลักการพื้นฐานที่ผ่านมา เดินแบบเอารูปมาเล่นกันแต่ถ้าถามว่าเราจะให้ทรงเราเป็นไปตามอำนาจที่เราบอกไว้แล้วโดยคลิปที่สิบห้า เราบอกไว้แล้วว่าควรจะเดินยังไงยังไงเหล่านี้เป็นต้นแทนที่จะเดินม้าไปเดี๋ยวเขากินเราเราเบี้ยกินเขาโดดม้าไปจับเราแทงสูงม้าไปคุ้มแล้วไปโดดข้างมันก็ค่อนข้างจะแบบเล่นยากนิดนึงแต่ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ลองฝึกกันดูนะครับ ทีนี้แทนที่เขาเดินมาเราเห็นแล้วเดี๋ยวเขากินเรากินเราไม่มีตัวคุ้ม เราเลยเดินเม็ดก่อน เขารู้แล้ว เขารู้แล้ว เขารู้แล้วว่า เดี๋ยวกินเรากินแล้วเขาโดดมาเราเม็ดคุ้มเขาก็จะเสียตาเดินเขาเลยไม่ทำเขาก็เลยสร้างความพร้อม สร้างความทีนี้แหละครับม้าออกไปได้ละ ม้าออกไปได้ละ ถ้าเขากินเรากินถ้าเขาโดดม้ามาจับเราเอาเม็ดคุ้มเราไม่แทงสูงหรือจะเล่นสูงก็เล่นได้ เขาเดินโคน เราเดินม้า <coughs> ตาเราเดินอ้าวสร้างความพร้อม เดินเม็ด เขาอาจจะเดินตรงนี้ ที่ผ่านมานะครับ เราทำไงดีอ่ะ กำลังโจมตีปีกนี้เขาเดินมาทำไม เดินได้สองแบบนะครับถ้าเป็นม้าขวา เราอาจจะเดินโคนผูกเม็ดหรือโคนเทียมเม็ดก็ได้ แต่ผมขอเสนอแนะว่า ถ้าเราเป็นฝ่ายขาว น่าจะเป็นโคนผูกเม็ดนะครับเพราะมันจะมีความหลากหลายในกลางกระดานได้ง่ายนะครับ เราก็เดิน เขาก็เดินเบี้ย เดินมาใหม่เพื่อขยายทางม้านะครับ เราก็เดินตัวเล็กขึ้นให้เร็ว เขาเดินม้า อ้าวเขาเดินมาทำไม เราทำอะไรได้ไหมเราเดินขึ้นไปเขากินเราเราก็จะเสียเปรียบหน้าเบี้ยนะครับ เราก็เลยสร้างความพร้อม เดินม้า เขาเดินขึ้นมา นี่แหละครับ ตรงนี้มันมีวิธีเล่นอยู่สองแบบนะครับ การที่เราจะเดินเราจะเอาสูงเลยไหมก็เล่นได้นะครับเพราะเบี้ยสูง เบี้ยสูง ก็น่าสนใจนะครับแต่ตอนนี้โคนเขายังเดินไม่ได้ไปสูงมันก็ได้เล่นกันนะครับแต่โคนเขาสามารถเดินได้ เราเดินโคนเขาเดินอะไรดีล่ะ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ด หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดทีนี้เขาเดินอะไร เขาเดินเบี้ยเก้ามั่ง อ่าอยู่ที่เราตัดสินใจแล้วครับจะสูงไม่สูง เราจะสูงไม่สูงสูงเพื่อสกัดเม็ดแต่มันก็จะเสียนิดนึงเขาเป็นทางโคน เล็กอย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือเขาจะปูสาม ก็คล้ายๆกับที่เราจะปูสามครับ มันมันเป็นการ แก้กันไปแก้กันมาแต่ทีนี้การเดินที่ยังเหมาะสมก็อยู่ที่เรา แต่ทีนี้เราเราเรา อย่างที่เราอธิบายตรงข้างต้นจากคลิปที่แล้วแล้วที่ผ่านมาการปูสามการเล่นกำปูเขาอาจจะเล่นกำปูก็ได้กำปูแล้วก็หุบเรือถ้าเขาเล่นกำปูแล้วก็หุบเรือ แล้วเราก็ซอยขึ้นไป แต่ทีนี้ การคุมเกมได้ง่ายกว่าแล้วเราเป็นเราเราไม่สนรูปเหมือนนะเราไม่สนรูปเหมือนเพราะรูปเหมือนจะไปรองขาว การที่เราเดินม้ามาก่อนแล้วเนี่ยเพราะว่าถ้าเขาปูสองเมื่อไหร่เราจะได้ปูขึ้นไป อ่าเราก็เลยสกัด หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก เจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปด อ่าตาฝ่ายขาวเดิน ควรจะสกัดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาปูสามสกัด ทำให้เขาสูงหน้าโคนไม่ได้ เขาก็เลยเดินเม็ด ทีนี้ทำไงดี ถ้าเดินขุน ขุนส่วนใหญ่จะอยู่ทางด้านซ้ายมือเสมอนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขุนจะอยู่ทางปีกซ้ายเสมอ ฉะนั้น เราขยายเบี้ยไปนอกจากจะกันสูงแล้วคือขยายเส้นทางของม้าขยายเส้นทางของโคน ฉะนั้นแล้วก็อย่างมันเป็นรูปหมากของม้าขวานะครับ เราก็เดิน เพื่อให้ขุนไปอยู่ทางปีกซ้าย ทีนี้เขาเดินอะไรอ่ะเขาโคนผูกไหมโคนผูกเม็ดไหมหรือโคนเทียมเม็ดอันนี้ไม่เกี่ยวกับเรานะครับไม่เกี่ยวกับเราแต่เราดูไว้ ว่า ส่วนใหญ่แล้วก็จะโคนเทียม เพราะว่าเขาขึ้นขุนแล้วก็มันจะโจมตีได้เร็วกว่า ถ้าเดินอย่างนี้มันก็ยังติดอยู่หลายอย่างนะครับ อันนี้เราไม่สนเขา แต่ถ้าเขาเดินโคนผูกเม็ดมันก็กลายเป็นรูปเหมือนไปแล้ว ใช่ไหมรูปเหมือนจะเป็นรองขาวนะครับ เขาเดินโคนเทียมเม็ด เดินโคนเทียมเม็ด เราก็ขึ้น สร้างความพร้อม เขาจะสร้างความพร้อมไหม แต่สิ่งที่เรารออยู่ตอนนี้นะครับก็คือ ถ้าเขาเดินริมล่ะ ค่อนข้างจะใจร้อนหรือบุกเราก็ไม่รู้นะครับ เขาจะเอาเปรียบหน้าเบี้ยเราอะครับเขาเดินเบี้ยนี่ครับสิ่งที่ขาวรอ ขาวรอคือเราสร้างรูปมาหมดแล้วทุกอย่างพร้อมแล้วหรือเขาจะมาตอนไหนก็ได้ เขาไม่เดินโคน เขาอาจจะเดินอย่างนี้เลยก็ได้อะไรก็ได้หรือเขาจะเดินโคนก็ได้ แล้วเราก็สร้างความพร้อมแล้วจะเกิดเขาเดินเนี่ยสิ่งที่ขาวรอการได้เปรียบ มันค่อนข้างเกือบจะสิบ สิบเอ็ดทีแล้วนะครับเช่น หนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปด เก้าสิบสิบเอ็ดเนี่ยฮะสิบเอ็ดตา สิบเอ็ดตาละ ดำเดินได้ถูกต้องหมดเราชิงและฉวยไม่ได้เราก็ลุกและรับได้ดีแต่ทีที่ต่อไปถ้าเกิดสมมติว่ากรณีเขาเดินอะไรมั่งล่ะเขาเดินขุนขึ้นมาเราจะทำอย่างไร หรือเขาจะเดินอย่างไรแต่ก่อนหน้านี้นะครับอาจจะมีการเดินมาเร็วเช่นตอนนี้เขาเดินมาจังหวะนี้ เพื่ออะไร เพื่อจะมาแทงม้าเรา แต่ก็ยังแทงไม่ได้ นี่ฮะจังหวะที่เรารออยู่ ถ้าแทงยังไม่ได้เราก็อาจจะสร้างความพร้อมอะไรก็ได้เช่นเราไปสร้างความพร้อมเพราะก็ยังแทงไม่ได้นะครับเรายอมก็ยังแทงไม่ได้เราก็เลย อย่างที่พูดข้างต้นคลิปที่แล้วแล้วนะครับเราสร้างความพร้อม ทีนี้เขาก็เดินขุนบ้างทีนี้ก็แทงม้าได้แล้ว เขาแทงม้ามาม้ามันจะโดดไปข้างกระดานเสียเปรียบนะครับ แล้วมันก็จะโดนสูงโดนอะไรก็ว่ากันไป ฉะนั้นเราเดินมามันมีหลายกรณีก็เล่นกันได้นะครับเล่นกันได้ ถ้าเขาแทงมาเรายอมเสียเม็ดมันเป็นทางโคนกินกันไปถ้าเขาสมมติว่าเราเขาโดดมาเรายอมแล้วก็แทงเราโดดไปนี่แล้วก็แทงงี้ เราก็กิน เขาใช้เม็ดหรือใช้เบี้ยถ้าเขาใช้เม็ดเราก็กินเม็ดกับเม็ดแลกกันนะฮะถ้าเขาใช้เบี้ย เรายอมเสียเม็ดแต่มันเป็นทางโคน ฮะเรายอมเสียเม็ดแต่มันเป็นทาง คือเม็ดกับเบี้ยถ้าเราได้อย่างอื่นมาเราได้คู่ แล้วเราได้คู่ขนานแล้วตัวใหญ่เราเร็วนั่นก็เล่นได้นะครับ แต่ในกรณีเช่นนี้ที่เรารอจังหวะนี้นะครับ ต่างคนต่างสร้างความพร้อม แล้วเขาเดินเร็ว เนี่ยครับเขาเขาเขาเดินขึ้นมา เราเห็นว่าเขาเดินไม่ได้ เขาแทงยังไม่ได้ เราก็เลยมา คุ้มครอง เพราะว่าคู่เพื่อการโจมตี จริงๆอาจจะจะลุยเลยเมื่อกี้ก็ได้นะครับอ่าเขาเลยสร้างมั่งจากนี้ไปเขาก็จะแทงได้แล้ว แต่ปั๊บตรงนี้แหละครับสิ่งที่เรารอเพราะเดินตัวนี้เรากินทันทีนะ แล้วถ้าถ้าใช้เบี้ยกิน ตรงเนี้ย ลักษณะของรูปหมากถ้าเราแทงตรงนี้ ฝ่ายแดงเป็นฝ่ายได้เปรียบนะครับฝ่ายขาวเป็นฝ่ายได้เปรียบเพราะโคนเนี่ยใช้งานไม่ได้กลับตัวไม่ได้อย่าให้เกิดโครงสร้างนี้ขึ้นมานะครับของเราก็เหมือนกันเราอย่าไปเดินแล้วเขากินมาแล้วใช้เบี้ยกินแล้วก็แทงมาเงี้ยโครงสร้างเนี้ยไม่ดีนะครับก็เช่นเดียวกันตรงนี้ ก็เช่นเดียวกันนะครับมันยังมุมกลับกันนะดาบสองคม เขาเดิน เหตุผลดำเดินแบบนี้เพราะจะเอาได้เปรียบเบี้ยนอกเบี้ยใน นะครับเราต้องกินเลยนะครับเพราะโดนแทงแล้วรู้สึกจะไม่ดีอย่างที่พูดเดี๋ยวข้างต้นเราก็เลยกินเลย เขาเลยใช้โคนกิน ใช่ไหมเขาได้เปรียบนอกใน แต่ ทีนี้ฝ่ายขาว เปลี่ยนยุทธวิธีจากโครงสร้างหน้าเบี้ยที่ดีกลายเป็นตัวใหญ่เร็ว ตัวใหญ่เร็วก็เพื่อให้หน้าด้านหน้าเบี้ยดี หน้าเบี้ยดีก็เพื่อให้ตัวใหญ่มันเดินได้สะดวกฉะนั้นบัญชีที่เหมาะสมตรงไหนเราก็ต้องหมั่นฝึกซ้อมกันนะครับอ่าเขาใช้โคนกันละ โคนเราก็ใช้ระบบตัวใหญ่เร็วแล้วเพราะหน้าเบี้ยเราเสียนี่แหละครับ เราต้องเน้นละเพราะตอนนี้หน้าเบี้ยเราเสียเสียเปรียบไปนอกไปในเราเลยเน้นตัวใหญ่ให้เร็วๆแล้วทุกอย่างเราพร้อมกว่า พร้อมมากกว่านะครับ แทง เขาถอยหลังกลับ ลุยเลยครับ ลุยขึ้นไปเลยโจมตีปีกปีกเดียวเลยเขากินไหมไม่กินเราจะแทงนะครับ ไม่กินเราจะแทงเขาเอาเรือไปคุ้มเราก็เดินเราก็แทงได้อยู่ดี ใช่ไหมตัวใหญ่เร็ว เราเลยแทงเขากินไหมเขากิน เรากินเขายังได้เปรียบนอกในอยู่นะครับ กรณีนี้ผมไม่รู้ว่าดำจะเดินอะไร ผมเอาง่ายๆก่อนนะครับโดยเบสิกจากที่ผ่านมาจากประสบการณ์ ถ้าเขาเอาเม็ดมาต่อเม็ดเพื่อให้ได้หน้าเบี้ยดีล่ะเราจะเสียเปรียบนอกใน กรณีนี้ก่อนนะครับ และกรณีที่รายละเอียดเราค่อยว่ากันทีหลัง เขาเดินเม็ดขึ้นมาต่อนี่แหละครับ อดีตที่ผ่านมามันมีเม็ดที่ผ่านมาเอาเม็ดมาต่อ ค่อนข้างจะแพ้เลยนะครับตรงเนี้ยมันไปติดล็อกแล้ว เราอาจจะแทงโคนก็ได้ถ้าเขากินเม็ดเราแทงโคนเขาต้องหนีโคนแล้วก็กินเบี้ยกินเม็ดอะไรอย่างนี้เป็นต้นแต่ไม่แล้วครับจังหวะนี้พอถ้าเขาเอาเม็ดมาต่อเม็ดนะครับ แต่ถ้าเขาแทงเราก็จะกิน เขาเอาม้ากินไล่เม็ดเรา เราก็ถอย แล้วเดี๋ยวเรากินเป็นทางโคนนะ เอาม้าถอยหลังกลับเอาโคนเคินวิ่งได้อย่างเดียวเลยนะครับเนี่ยโคนขึ้นไปได้สองตัวเลยเข้าหลักพอดีพยายามเดินโคนตัวเดียวหนึ่งขึ้นได้ขึ้นได้สองตัวชนะแน่นั่นแหละครับเราเดินด้วยหลักการและโครงสร้างนะครับ แต่ที่มันมีจังหวะแบบนี้ครับ เขาเอาเม็ดมาต่อเม็ด เราใช้เม็ดกิน กินกินเอาเม็ดไปไล่ แล้วเขากินเรากิน เราเม็ดก็ไปกินไล่โคนเงี้ย เขาเดินเรากิน ดักโบเดียวข้างต้นถ้าเขาใช้เบี้ยกินแล้วก็แทงยันไปนะครับโครงสร้างเขาไม่ดีเขาเลยใช้โคน โคนแล้วก็เดินขึ้นเขาเสียโคนเขาก็เลยถอยหลัง เราบุกเลยนะครับบุกเลย เพื่อจะไปแทงเขาเขาก็กินตัดมากินไม่กินก็ช่างนะครับเพราะเราจะเป้าหมายแทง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 เราได้ความเร็วนะครับเราก็เอาเบี้ยกิน กรณีที่เบี้ยเราจะว่ากันต่อไปแต่กรณีที่เขาใช้เม็ดมาต่อเม็ด เม็ดมาต่อเม็ดนี่แหละครับจังหวะนี้เราอาจจะแทงนี่ก็ได้ ถ้าเขาถอยหลังกลับเราก็กินเขาใช้โคนเราก็กินเม็ดหรืออะไรก็ว่าไปแล้วก็โจมตีปีกนี้แต่เม็ดมาต่อเม็ดมันเป็นล็อกแล้วนะครับ มันมาจากการฝึกซ้อมนะครับเรากินทันที กิน เขาใช้อะไรกิน ถ้าเขาใช้ม้ากิน เราก็จะกินม้าเขาจะเสียเปรียบนะครับถ้าเขาใช้ม้ากิน เรากินม้า เขาใช้เบี้ยกิน เรากิน เขาใช้ม้าใช้เบี้ยก็ช่างตัวนี้มันขาดเห็นไหมครับ โครงสร้างในการรูปหมากฉะนั้นเขาคงไม่ใช้ม้ากินนะครับเขาคงไม่ใช้ม้ากิน เขาเอาเม็ดมาต่อเม็ด เราเลยกิน เขาใช้เบี้ยกิน มันก็เหมือนกันนะฮะเนี่ยเราโดนละ อันนี้เหมือนกันใครมาใช้เบี้ยกินเหมือนกันหมดเหตุผลมาจากเดินริมเท่านั้นเองนะครับมันมาจากเดินริมเราก็จะกิน เขาใช้เบี้ยกิน เราก็เอามากิน เหล่านี้เป็นต้นเนี่ยฮะเราเป็นต่อเบี้ยตวงแล้ว มันเป็นลักษณะแบบนี้ เหตุผลทั้งหลายทั้งปวงก็คือ เรารอเรารอให้เดินเบี้ยริมเราจะใช้ระบบตรงนี้เรา เราไม่เดินโยกไปโยกมาให้เสียเวลาจังหวะมันมาละเหตุผลทั้งหลายทั้งปวงของม้าขวาในกรณีที่เขาเดินคู่ขนานเบี้ยริมมาเราจะกินฉีกออกไปเลยนะครับ คลิปนี้ก็ ก็มีเท่านี้ครับ แล้วเดี๋ยวผมจะสร้างรายละเอียดให้ ที่สำคัญที่สุดก็คือโครงสร้างหน้าเบี้ยที่ดีและไม่ดี อะไรนะครับคลิปนี้คลิปที่สิบเจ็ดนะครับ เราคอยดูติดตามค่อยๆดูค่อยๆคิดค่อยๆตามไปแต่อย่าจำรูปหมากนะครับ ท่านต้องไปทบทวนหลักการพื้นฐาน คลิปที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ถ้าท่านมีความเข้าใจในความรู้เหล่านั้นการเดินเหล่านี้ท่านจะรู้เป้าหมายด้วยตัวเองนะครับสำหรับวันนี้ก็โอเคนะครับรักษาตัวกันด้วยนะครับ ช่วงนี้ กินร้อนช้อนชาเก็บตัวอยู่กับบ้านนะครับเรียนคิดไปเรื่อยๆแล้วไว้เจอกันใหม่นะครับวันนี้กล่าวสวัสดีครับ